โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับอ่า Roblox กับ map ผี stream เอ้ยไม่ใช่ map ผี <laughs> Welcome เออ มาเล่นยังไงเอ่ย ตอนนี้อยู่ไหนกันอยู่โอเคเจอละมาตอนนี้
ครับ
นี่นี่เข้าเข้านี่เข้านี่
สาม player ใช่ปะโอเค
เออ
รอเวลาหมด
ใช่ครับ
นี่ไม่
ก็จะมีรายชื่อเนี่ย timing สิบสองเป็นสิบเก้า
นี่อยู่ห้องนี้
อยู่ห้องไหน
ด่วนด่วน
เอาไป
มันอยู่ห้องที่ผมเปิดตอนแรกอะครับเนี่ยทำไมผมเปิดไม่ได้อะ เนี่ยมันล็อก
มันคือว่า
มันต้องไปหากุญแจเปล่าไปหากุญแจกัน
มันล็อก แจอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร
Key in the gas
bedroom อะไร bedroom
แย่ที่เบส
เนี่ยเหรอ
หรือว่ามันต้องไขไอ้รหัสสีนี่วะ
เออว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนไหมเออนั่นแหละ
แสดงว่าเนี่ยกระดาษนี่มันให้มากับอันนี้เว้ย
เออว่ะลองอ่านดิ
กระดาษเหรอ
ต้องให้อะไรสักอย่างแน่เลย เอากลัวไม่เห็นแล้ว อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ
ไปแจ้งคนหนึ่งพี่จะปิดทำไมหมดล่ะเฮ้ย
Key not journey to back say spooky looking door don't get trust อืม
เห็น สีเหลืองสองครั้งเอ้าทำไมกดสีเหลืองสองครั้งมันมันเปิดสามสี่อันเลยวะกดอีก
กดสีเหลืองคืออันไหนอ่ะ
ครั้งหนึ่งคือสองครั้ง
Is so why talking myself suffer
หมดเลย
not so as well but
อ๋อ
อะไร
มันต้องทำให้เปิดให้หมดให้ได้
ใช่ไงก็ถึงบอกถึงพยายามหาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดูก่อนว่าแต่ละอันมันเปิดอันไหนบ้าง
อ้าวนี่อ่ะ เอาก็หมดแล้วนี่
ยังเหลือเอาเอาอย่าเพิ่งกดหมด
เอ้ยขาสีเหลืองอ่ะ
ต้องไป ลองอันนี้อะสีเหลือง
ห้ามสีซ้ำกันเหรอ
เอ้ยนี่ไงได้แล้ว
เอ้า
เฮ้ย pick up นี่ไงได้แล้ว
มันง่ายขนาดนี้เหรอ
เห็นไหม
เปิดไฟฉายรอเลยข้างหน้าต้องมีอะไรใหญ่ๆรอแน่นอน
แล้วอันนี้และอันนี้คือท้ายให้ให้รออะไร
ใครจะถือไฟฉาย มอบถือไฟฉายก็มอบก็ถือไฟฉายถือไฟฉาย
คือไฟฉายแล้ว
กูถือไฟแช็กให้
อืม
อ่ะนำ
มันต้องเป็นประตูข้างหน้าใช่ไหม
เปิดได้ยังอ่ะเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
เออนี่ไงลงลงใต้ดิน
โอ้โหวิ่งนี่ กล่องเต็ม
โอ้ย ตู้ชนหัว
นี่อันนี้อะไรอ่ะให้
โอ้โห กว้างจัดจัด
อันนี้มันต้องเอาอะไรมางัดอ่ะหรือว่ามันต้องเอาแฉลงที่มันอยู่ใน
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ้ยนี่ไงเจอหลอดไฟแล้วเราต้องไปเปลี่ยนหลอดไฟ
เนี่ยเก็บหลอดไฟได้
ใช่เก็บหลอดไฟได้เหมือนกันเมื่อกี้เราไปเปลี่ยนหลอดไฟแน่เลย
มันมีเอ่อมันมีไม้กั้นอ่ะ
เดี๋ยวในนี้เปิดได้ปะเฮ้ยนี่เปิดได้ คืออะไรอ่ะ Thank good thank God is work คืออะไรวะ
ก็เปิดไง เอ้า
ขยับไม่ได้
อ้าวแค่ไม่ได้
ขยับไม่ได้
เฮ้ย
เอาแก้ว
เฮ้ย เอ้า
อ๋อ
ทัสซีน
What is that sound นั่นเสียงอะไรอ่ะ
มันเสียงอะไรกันน่ะเฮ้ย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 
ข้างหลังเหรอ
เฮ้ยอะไรแล้วไปกูอยู่แล้วไปกูอยู่ข้างหน้า
Headed this อ๋อ หลังประตูอ๋อ ไอประตูนี้แน่เลย ประตูที่แข็งแรงเนี่ยผมคิดว่ากำลังเข้าไปในบ้านหลังนั้น
กูอยู่
อ๋อ มันอยู่หลังประตูนี้แน่เลย ที่เขาบอกว่าประตูไอ้ที่แข็งแกร่งอ่ะ อันนี้แน่เลย
สภาพไม่เหมือนประตูเลย อย่านะ อย่า jump scare นะ
เอาจริงมันเป็นประตูแหละแต่มันแค่ปิดด้วยไม้เว้ย
เออ
เห็นไหมมันเป็นเหลี่ยม
ฉันอยาก crowbar ฉันต้องการ crowbar
ครูบาก็แฉลงก็แฉลงในห้องห้องไอห้องกาลาดเมื่อกี้เนี่ย
ห้องกาลาดเหรอเออไปเอาไหมไปเอาไปเอา
ใช่ไปดิ
เอ้ยเปลี่ยนหลอดไฟ
ไปดิครับรออะไรอ่ะ
ห้องกาลาดห้องกาลาดตรงไหนวะกูลืม
ต้องเปลี่ยนหลอดไฟก่อนเหรอ ก็ตรงนั้นเฮ้ยอยากจะทุบนาฬิกาทิ้งจริงๆเลยไม่ชอบเสียงนาฬิกา
ทำไมกูได้ยินเสียงแบบเหมือนใครกลตลอดเวลาเลยวะไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ไงครูบานี่ไงเอ้า
ๆแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ ใครกดอะไร เฮ้ย ใครกดโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถดิขึ้นขึ้นขึ้นไม่ได้
เอ้าขึ้นขึ้นทำไมขึ้นทำไม
ใครไปกดโดนอะไรอ่ะ เอาแล้ว
ภาพหลอนแน่เลยเนี่ยเพราะว่าอยู่ดีๆประตูก็ปิดแล้วก็รถก็ร้อง
เฮ้ย ระวังเจ้าของบ้านมานะเฮ้ย ไหนแฉลงไหน ไหนไหนแฉลง
ไอไอ้นันเก็บแล้วไอ้นันเก็บแล้ว
แล้ว
ไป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 
เอาไว้หัวหน้าผีนะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยขยับหน่อยดิช็อกเหรอ
ไปดูดูสำรวจสำรวจว่ามี
กระเป๋าอยู่ว่าโคบาอยู่ในกระเป๋าเลยเฮ้ยอ๋อเสียงนาฬิกา
ไปไปไป
โอ้ยอย่าทำให้หลอนดิ
เอ้ยเขาบอกว่าห้ามเปิดประตูนะไม่ใช่เหรอ มันมีสิ่งที่แบบน่าอะไรโมโหคุณอยู่อ่ะเออ
สิ่งโมโห
เก่งเก่ง
เออ
แล้วเราต้องไปเปลี่ยนหลอดไฟก่อนเหรอหรือยังไง
ไม่เราก็มามาที่ก่อนแฉลงก่อนดิ
มาแฉลงก่อนเหรอไม่ใช่ว่าไม่ไม่ถ้าถ้าเรา
ไปแฉลงก่อนไปแฉลงก่อน
อะไรบ้าง
ถ้าเราเปิดแฉลงแล้วแล้วมันมีมีผีพุ่งออกมา
เดี๋ยวงั้นลองอ่ะอ่ะงั้นลองซ่อมก่อนอ่ะ
อ่าซ่อมไฟก่อนดิ
เอาไปซ่อมเลยก็ได้เดี๋ยวประตูค่อยไปเปิด
เฮ้ยนี่ซ่อมได้แล้วเรียบร้อยหนึ่งอัน
ซ่อมแล้วเหรอมันมันมีกี่อันวะเนี่ย
ไม่รู้แต่กูเก็บไว้ได้อันเดียวเมื่อกี้อะเอ้ย
เฮ้ยอีกแล้ว
เข้าห้องละเข้าห้องละกูเข้า
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
อะไร
ปิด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 
เข้าเบดรูมนี่มึงไปไหนกันอ่ะ
ปิด
ปิดแล้ว
เข้าเบดรูมเหรอ
ไปเปิดประตูใหม่
แม่งปิดประตูอัดหน้ากูเลย
ไป
มาเบดรูมนึง
bedroom อยู่ไหนวะ ห้องห้องห้องใหญ่ข้างบนเหรอ
นี่ไง
อ๋ออ่ะฮะแล้วมันได้บอกอะไรปะวะ หรือว่ามีปริศนาอะไรเปล่า
นี่ไงไอ้นั่นอยู่นี่
ครับไปครับเอา crowbar ไปเปิดกัน ทำไมไฟดับหมดเลยอะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยตอนเปิดประตูเชื่อดิ
ผีพุ่งมาแน่เชื่อกูดิ
โอ้ surprise attack
แล้วเราก็ ต้องวิ่งหนีผี แล้วกูก็จะโดนคนแรก
ก็
เปิดแล้วมันไม่มีครับ
แล้วก็ดีแล้วกูก็ได้วิ่งหนีทันแล้วก็โดนหลอกอีกรอบนึง
มา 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 กูอยู่ตรงบันไดแล้วมา
ไหนวะอ๋อประตูเนี่ยเหรอเอาใครมีชะเลงอ่ะแกะดิ
พร้อมวิ่ง พร้อมวิ่ง
ใครมีชะเลงไปเปิดสิเออ
เออ แกะให้มันหมดดิ
ใช่เหรอเปิดทำไมอ่ะ
อ๋อหรือว่าเราต้องเข้าสำรวจด้วยเพราะมันมีเป็นทางนี่ใช่ปะ มันเป็นทาง
ใช่ใช่เป็นทาง ต้องแทรกตัวเข้าไปอ่ะจะเข้าได้เปล่า
เออนั่นดิ
ไป มีไฟฉายต้องนำครับ
เกี่ยวเหรอวะ
ก็นำกันทุกคนอ่ะ
เออ
เฮ้ย
มองไม่เห็นก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
อือหือ
แทรกตัวแทรกตัวเอียงอะเอียงเข้าไปอ่ะฮัลโหล
ทางเลี้ยวอ่ะ มันมีทางเลี้ยวอ่ะผมไม่ค่อยอยากไปเลย
ใช่มัน
กูไม่ชอบทางเดียวเลยอ่ะโอ้โห
ทางเลี้ยวต้องมีอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวขอ ขอสำรวจก่อนมีไฟแช็กเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจเมื่อกี้ไฟดับ
โอเคเจอไฟแช็กแล้ว
เหี้ยกูอยากเกิดกูไม่กล้าเข้าแล้ว เอาแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอขอถอดหูฟังก่อนขอถอดหูฟังก่อนเฮ้ยนั่นไปละ
ไปยังเฮ้ย ตามมา
อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออไปไป
ข้างหน้าโคตรมืดเลยมาส่องไฟฉายหน่อยดิ
เดี๋ยวติดประตู ติดประตู
วงกลมนี่มันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
มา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 
โอ้ ว่าไส้กรอก
เฮ้ยหลีเสียงแป๊บหลีเสียงแป๊บ
ไม่เร็วแคบจะทะเลาะกัน
เจ๊เอ๋ไม่เจอ
ไม่
ไอ้เจ๊เอ๋ไม่เจอเอ้ย
ระวังด้วย หน้าระวังข้างหน้า
What is that เฮ้ย
เฮีย
ผี
ข้างหลังข้างหลังไอ้หน้าไอ้แต้มอุ้ยเอาแล้ว ไอ้แต้มข้างหน้าไอ้แต้มไอ้แต้ม
เห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันพิบัติหัวไปเลยพิบัติหัวไปเลย
เฮ้ย
It's not good idea ฉันว่าเขาคิดนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
เออเออกลับกลับกลับ
กลับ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 เออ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 
อะไร
กลับไปได้กลับได้เหรอเสียวกลับแล้วโดนอ่ะ
ไม่ได้ ไม่รู้ไม่รู้ เออว่ะ
ไปเถอะเราไปเราไปเดินหน้าดีกว่า ไปไปไหนก็มาแล้วเอาให้สุด
นี่ข้างหน้ามันมืดด้วยส่องไฟฉายกูหน่อยเออนั่นแหละ
ส่งแล้ว
โอ้โห
ไป
เอาไปไป
ใครเดินเดินนำดิไม่นำแล้ว
นำไม่ได้มันเป็นไฟฉายไกลมันส่องใกล้ๆมาไปไปไปมามา
ขอเวลาแป๊บ
ข้างหน้ามีอะไรปะวะมันเหมือนแบบมันมีอะไรลอยอยู่เลยอะมีอะไรเคลี้ยงได้ไหมเอาไฟฉายเคลี้ยงได้วะ
ใครใครเก็บโคบาเมื่อกี้เนี่ยเอาปวดหน้าผีดิ
โอ้โคบามันก็ทิ้งไปแล้วมั้งตอนแกะเสร็จอะ
เฮ้ยไปยังอ่ะ
ฮะ
ไป
พร้อมแล้วใช่ไหมมันจะได้นำ
เออ
เออพร้อม
มา เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่
เปิดเป็นป้ายนะ
เฮ้ยกุญแจกุญแจใช่ไหม
มันห้องลับนี่ลงไปเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ย
โอ้
อ๋อ วิญญาณ คืออะไรอ่ะ close door
กดรอเปิดเหรอ
เก็บกุญแจอะฮะ แล้วก็เปิด
อ่ะเปิดอุ้ย
อุ้ยใส่รหัสรหัสอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
รหัสอะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าที่กูอ่านอ่ะ
เอาบอกมา
ดำ
ห้าอะไรวะห้าอะไรวะที่รู้มันมีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ห้าสองศูนย์อะไรวะ ห้าสองสองปะเพราะว่าตอนสี่ทุ่มประมาณยี่สิบสองอ่ะ
เออลองลองอีกดิ
ตรงตรงไอ้ตรงนี้มีกระดาษอยู่ตรงนี้มีกระดาษเนี่ย
ฮะไหนอ่ะ
ตรงนี้มีกระดาษตรงที่กูยืนอยู่
แป๊บนึงขอดูก่อน
เอ่อสอสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มห้าสิบห้าสี่ทุ่มห้าสิบห้า
สี่ทุ่มห้าห้า
เดี๋ยวเขาเก็บเขาเก็บนี่ก่อนฐานหมดเออ
เอ๊ะมันคือเดี๋ยวมานะ
เอ่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนแปดสองพันยี่สิบ
แป๊บนึงนะ ขออีกทีนึง อะไร
สี่ทุ่มยี่สิบห้า
สี่ทุ่ม
เอ้ยสี่ทุ่มห้าสิบห้าห้าสิบห้า
ยี่สิบ ห้าสิบห้าอ่ะฮะ
เออวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เดือนแปด
เดือนแปด
สองพันยี่สิบ
สอง ไม่มีเลขศูนย์อ่ะ
อ้าว ต่ำงั้นสองพันยี่สิบเอ็ดก็ได้
สองหนึ่งเหรอ
เออ
ไม่ได้ ไม่ผ่าน แต่เมื่อกี้ไม่มีกุญแจตรงเนี้ย คืออะไรวะ มีมันมีกุญแจตรงเนี้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยว น่า Open Door ปุ๊บมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันไม่มีศูนย์ให้
ไม่รู้ใช่กุญแจนี้เปล่าตามมาดิ
กูไม่ได้เก็บ
มันชื่อ มันชื่อกุญแจอะไรอ่ะ
เจ็บ
งูมึงเปิดกระเป๋ามึงดูก่อนเลย
Workshop Key เหรอ
อ่ะมางั้นตามมา ไม่รู้ใช่เปล่าใช่
การซื้อขาย
เอาลองไปดูก่อนก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวค่อยนั่น
ใช่นะ
ค่อยเปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน
เก็บอะไร
เอาเก็บอันนี้ไม่ได้อะ
เออ แป๊บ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 นึงนะ มีถ่านไฟฉายเพิ่มไหม จะหมดละ โอเค ไปไป
นำให้หน่อยดิมันมืดอะ ไปหน่อย
เอาเปิดไฟฉายแล้วไป
เฮ้ย
อะไร
ได้ยินเสียงซ่าไหม
เออ ได้ยิน
ไม่น่ามี
เออวะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาแล้วร้อยอยู่แล้วหลานตู ไปไปเดินไปดิ
มองไม่เห็นครับไปเลย
เออใช่ไหม มองไม่ค่อยเห็น ต้องส่องระยะไกลอย่างเดียวเลยอะ จะเบียดกันทำไมไม่เข้าใจ
อันนี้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  เฮ้ย
เฮ้ย เจ๋
อันนี้อันนี้ อันนี้แน่แน่แน่ผีเปล่าเอ้ยผีเปล่าผี
โคตรมืดเลย
ว่าไอ้ตู่มันส่องไฟฉายไปก่อนแล้วเราค่อยเดินเว้ย ปะ
เฮ้ย
ไป
หลอดไฟ เดี๋ยวออกออกเออออกแล้ว
<laughs>
ตัวก็ใหญ่ใหญ่
เอาไปไอ้นี่หมดอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาเอาเอาไฟแช็กหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนเก็บถ่านเก็บถ่าน
เก็บถ่านไปเลยเดี๋ยวกูใช้ไปใช้กาแต้มเองเราต้องใช้
ไฟแช็ก ไฟแช็กไฟแช็กเอาไฟแช็กไม่มีอ่ะ
ถ่านถ่านอยู่ไหนอะถ่านถ่านถ่านไม่มีถ่าน
ไฟแช็กไม่ม
ไม่มีถ่าน
ี ไม่มีไฟแช็กโอ้
เอ้ย
อุ้ย
อ้อ
อะไร
อ้อ คุณคำว่าอ้ออ๋ออ้อแล้วไงต่อ
อะไร
ผีเดินผ่านหน้ากู
ไม่รู้
ไม่ส่องไฟฉายกูเลย
<laughs> โอเคดี โอเคดีกูไม่เห็น
โอ้โห ผีใครวะตบเหม่งแม่งเลย
<laughs>
ผ่านไปทางไหนผ่านไปทางซ้ายทางขวา
เดินไปทางขวา
ทางขวาก็ทางทางนี้ดิ นี่เปล่าเนี่ย
ขวาทางนี้ขวาตรงนั้นซ้ายเข้าห้องเข้าห้องนอนเหรอ
ห้อง ใช่ไงเข้าห้องนอน
เร็วส่องไป
ส่องแล้วอ่ะส่องแล้วอ่ะ
ส่องแล้วเนี่ย
เขาเก็บถ่านก่อนดิถ่านจะหมด เออเรียบร้อย มา มันมีข้อความตรงห้องครัวตรงเนี้ย
ไฟแช็กไฟแช็ก
มีข้อความตรงห้องครัวตรงเนี้ยลองเก็บด้วย
ได้แล้ว อะไร
มีข้อความตรงห้องครัวตรงเนี้ยลองอ่านดูไหม
อ๋อข้อความนี่เหรอ
เออเนี่ย
แล้วถ้าผีเดินมาสวบหลังทำไงอ่ะ
ไอ้งอนเราต้องเข้าห้องไอ้นี่งอน
อ่ะไปไป
โอเคโอเค
โอ้ไม่อยากอยู่ที่โล่ง ส่องไฟฉายหน่อยดิ
ส่อง
เออว่ะเรายังไม่เคยขึ้นข้างบนเลยนี่หว่า
โจ้ไปชั้น
ข้างบนมันขึ้นไม่ได้ข้างบนมันขึ้นไม่ได้
เออ
อ่าโอเคโอเค
เอาเหรอ
เฮ้ยอย่าเดินผ่านกูเปิดประตูอยู่
อืม
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อือหืออีกแล้ว
คืออะไรวะปิดประตูปิดประตู
ปิด
เฮ้ยเขาวงกต
เต็มปิดประตูเต็มปิดประตู
เขาวงกต เฮ้ย
นี่คืออะไรอะ
กระดาษ
pick up
ไฟเปิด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 ไฟ เปิดไฟเปิดไฟห้องอ่ะ
ไฟไฟไฟ
ไฟไฟ
เปิดไฟห้อง
อยู่นี่ไฟอยู่นี่
ตรงอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
กดละ
อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
เสียงอะไรติดติด
ติดระเบิดเหรอเฮ้ย when you click on on the black โอ้โหมองไม่เห็นเลยเลย เหมือนเราเข้ามาในบ้านใครแบบ คล้ายๆเกมนั้นแน่เลยว่ะไอไอเกมอะไรวะ
เฮ้ยเปิดไฟนี่บอกให้เปิดไฟมันมืด มันส่องไฟ
เปิดแล้วมันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้เฮ้ย
เนี่ย
ไฟมันก็จะฟิวขาด
มันเปิดไม่ได้สวิตช์มันล็อก
อ๋อ เปลี่ยนคำโอ้โหคำไม่รู้ได้ไงอ่ะ
โทษทีน้องพี่ดูมา
ดู spoil เปิดเปิดเปิดประตูนี้เลยได้ปะเปิดประตูนี้ได้ปะ
ใครดูมันก็ไปไม่รอดไอ้ตอนเนี้ย เดี๋ยวดูต่อแป๊บนึง
เก็บไฟฉาย
อุ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่มี
เสียงอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในเราปลอดภัย
เอ้ยไม่เปลี่ยนเป็นไม่เปลี่ยนเป็นหนังสือพิมพ์มาตรงนั้น อันนี้ข่าวจริงไหมเนี่ยเฮ้ย
ไหนข่าว โอ้ภาษาอังกฤษโอแปลยาวเลยถ้าใครจะแปลอะ
วันหน้า อะไรวันหน้าว่า
แปลทำไมวะเฮ้ยกูเจอเลขกูเจอเลข
ไหนไหน
เก้าสี่หกเห็นไหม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 
ไหนวะ
ไหนวะ
บนสุดอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
บนสุด
อ๋อหนึ่งเก้าสี่หก
อ๋อ
ลองไปไหมลองไปไหม
อ่าฮะ
หลังหลังสงครามโลกหนึ่งปี
ไม่น่าจะใช่ใช่เหรอ
หนึ่งเก้าสี่หกห้าห้าไปแล้วไม่ใช่คือไปเสียเที่ยวเลยนะ
ไม่กูเปิดประตูนี้ไม่ได้
เออ
นั่นดิ
ไม่อยากเดินอ้อมนะเว้ยมันน่ากลัวเดินอ้อมประตู
เว้ยทำไมมันมืดจังวะอ๋อลืมเปิดไฟฉาย
มันไม่อยากเดินอ้อมจริงนะเว้ย
ไป
สวิตช์สวิตช์มันล็อกอะมันกดลงไม่ได้
เดี๋ยวนะหนึ่งเก้าสี่หกใช่ไหมโอเคไปอ้าว ปิดทำไมยังเราต้องไปอยู่แล้ว
เปิดประตูดิเออ
มันมันกดคลิกเดียวไม่ได้เหรอวะ
เจ๋เนี่ยอันเนี้ยโอเคมา
ต้องมีความท้าทายในการเปิดไงรู้จักเปล่า
ไป
มีไฟฉายก็เดินนำดิ มีไฟแช็กมันมองไม่เห็นทางอะหลู
ตรงไหนวะกูลืมห้องอ่ะ
โอ้โห
นี่ห้องน
ตายแล้วไว้
ี้
ไปลงไปที่นำมองไม่เห็น
เออ หัวชน
ไม่อยาก แห่มาจากทางไหน
อันแน่ตรงนี้อีกแล้วเฮ้ย
นี่กูไม่ชอบเลยกูเกลียดจริงๆทางตรงเนี่ย
มีระเบิด
ไฟแช็กหมดไฟแช็กหมดอีกแล้ว โอ้โห
ไฟแช็กบดบ่อยอย่างวะเฮ้ย
เดี๋ยวไฟแช็กกูเหลืออันเดียวแล้วแต่มันหมด
ไฟแช็กกูเหลือสองอัน
ไปละไปรุ่นไฟฉายกูแบตเหลือประมาณ
ไปเร็วใครก็ได้นำหน่อยจะได้ปลด
ไปดิ
ติดปุ๊บติด ไปไปเข้าไป เดี๋ยวตะแคงตะแคงตะแคง
ทีละคนที
นะ
ตะแคงเออ
ละคน โอเคไป
เข้ามาเข้ามา เดี๋ยว คะแนน
เร็ว
ไปไป
ในนี้แม่งเหม็นว่าใครเลยเว้ยดูนั้นเสียงเลยแบบเออ
คะแนน
อันนี้ไอ้เหี้ยอะไรกูเดินไปตรงนี้อะ เสียงเรือดังมากเลยว่ะ
เออใช่ไหมมัน
อ๋อตัวนี้อ๋อนี่ไงเสียงซ่ามันอยู่ตรงนี้นี่ไง เห็นไหมตรงตีนอ่ะ มีน้ำพุ่งขึ้นมาอยู่ อะไรนะหนึ่งเก้าสี่หก
อ๋อ ใช่ใช่หนึ่งเก้าสี่หก
เออใช่ใช่หนึ่งเก้าสี่หก
ลองเปิดดิ หนึ่งเก้าสี่หก เอ้ย
เฮ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยกระตุกเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้เฉย
ตรงนี้เขาวงกตกูรู้กูเห็นเขา spoil มาเขาเดิน
อีกแล้วเหรอ
ไปอะ
เขาวงกตอีกแล้วเฮ้ยแมปผีมันเป็นโรคอะไรกับเขาวงกตน่ะ
อะไร
<laughs>
ไอ้ อ้าวโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้โดน โอ้โห
โอ้
ผีอะไรผีแมงมุมเหรอเมื่อกี้
แล้วแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เอ้า เอาแล้วตายกันหมดเลยเหรอเมื่อกี้
เข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงขอไปทำน้ำแข็งก่อน
ใครโดนจับอ่ะเฮ้ยโดนจับหมดตี้เลยอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยขอไปทำน้ำแข็งก่อนแป๊บนึงขอไปทำน้ำแข็งก่อน
โอ้โหเวลานี้นี่จะทำน้ำแข็งหรือไงวะ
โอเคป่ะ ข้างบนละน่าจะอยู่แค่เขาวงกต
ใช่ตรงนั้นแหละ
ถ้าจะเอาจานไปฉายเราต้องไปเอาข้างบนอย่างเดียวอะ
แต่เมื่อกี้มันมันมีบอกไม่ใช่เหรอวะไอ้ตรงที่ที่นั่นไปเปิดอักษรอ่ะมันจะมีบอกอยู่ว่า
อันนี้มันบอกว่าให้ให้หนีออกจากเขาวงกตเหรอ
เราควรไปทางไหน
ไอ objective อะ
น่าจะใช่มั้ง เปิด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  เอ้า
ที่รู้
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ใส่เลขใหม่อ่ะ
ใช่ไง
เอาโชคดีจำได้หนึ่งเก้าสี่หก
เนี่ยมึงไปปิดประตูไง
จำไม่ได้ก็ต้องวิ่งไปดูอีกรอบหนึ่งให้แจมไม่อยู่ในนั้น
ดีกูออกมาทัน
อ้าว อ้าว หมดแล้วเรียบร้อยไฟแช็กหมด
ขึ้นก็ต้องขึ้นไปเอาอย่างเดียวอะ
เออขึ้นไปเอาไหมไปเอาของก่อนเราเราไม่เราไม่พร้อมเลยเลย
ขึ้น เออไป เออนานไปไปเอาไฟแช็กด้วย
ไป
ผีกูไม่กลัวละผี เอาเปิดได้ด้วย
อ่าเรียบร้อย
อ๋อประตูห้องเมื่อกี้นี้
ร้อยแปดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ละมาแปดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ่ากูได้ไฟ กูได้ไฟแช็กแล้ว
ซ่อมไฟซ่อมไฟ เออไม่ได้ โอ้ยใช้นี่ก่อนดีกว่าวะใช้ไฟแช็กก่อนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอไหล
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมึงไม่เห็นกันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็น
เฮ้ย
รีบไปเลยรีบไปใต้ดินเลยรีบไปไปไป
เฮ้ยรอแป๊บนึงดิเฮ้ยเด็ก
นะ High app อ่ะ right better ready อ่ะ
อ๋อกูเก็บอันนี้ไม่ได้อะของจะเก็บ
โอ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์กันหลาไปนึง
กูละเกียจเขาวงกตจริง
เราก็ต้องเข้าเว้ย
เปิดเป็นไฟแช็กก่อนแล้วกันเสียวไฟ
และ chapter ทูเราต้องไปไหน chapter ทูต้องขึ้นชั้นสองแน่เลย
ๆเออวะ
ชั้นสองมีอะไรเงี้ยไม่เรา
ถ้า ถ้าจะเล่น chapter ทูเอาไว้พรุ่งนี้นะวันนี้กูไม่ไหวแล้วหัวใจกูจะพัง
ไม่ได้ ไม่แล้วประเด็นคือทำทำไมเราต้องมาบ้านนี้ด้วยไม่เข้าใจ
เออนั่นดิแทนที่เราจะขับกระบะหนีไปเลย
กระบะเสียไหมเหรอ
บ้าน
กระบะเสีย
นี่มันบ้านเรา ว่าตัวละครเราไม่กลัวอะไรเลย
บ้าน เออหน้าเรายิ้มสดใสกันตลอดเลย
ใช่
ใช่
ทั้งทั้งที่เจอผี
โอ
เจอผีก็ยิ้ม
้ หรือว่าแบบไอ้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 ไม้กางเขนเราต้องเอามากันผีตรงนี้หรือเปล่าอาจจะกันได้
อืม
กันได้อยู่แล้วไม้กางเขนอ่ะ
จะอย่างนั้น แล้วจะว่าไปผีมันีสามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ไหม
แต่เราไม่ม ไม่ได้
เมื่อกี้ผีมันฆ่ากูหน้าประตูเลย
ใช่มันเข้าเหมือนกัน
มันมีมันมีถ้ามีคนอยู่นอกประตูมันจะหาย
ไม่ประเด็นคือกำลังมองข้างบนอ่ะและอยู่ดีนั้นมันก็วิ่งมาแล้วก็แบบหันไปเจอเลย
เอาไฟแช็กหมด หมดไปแล้วอัน
ไฟแช็ก ไฟแช็กยังมีอยู่ไฟแช็กยังมีอยู่
มึงอย่าใช้เล่นดิ
เฮ้ยไปเลยไหมมันจะเสียเวลา
ไป ไปรีบไปรีบจบรีบไปรีบจบ
ต้องจำทางให้ดีอ่ะเอ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วถอยถอยมันมันมันเหมือนมันล็อกว่ะมันล็อกแน่เลยใช่ไหม
มาแล้ว
มันล็อกทาง
มันอยู่ข้างหน้านั่นเลยอ่ะ
เออมันล็อกทางแน่เลยว่ะ
เราไปเลยกันไหมอ่ะ ไม่ยืนสายหน้าไปมาทำไมล่ะ อย่าพุ่งมานะเว้ย
พุ่งมากูกรี๊ดละ
เอาหายคือมันหายไปเลย
หายแล้วปะ
หายไปแล้วเออไป
ไปละไปละ
มันมันหายมันหายไปอยู่ข้างหลังตรงนู้นอะ
โอ้ย เวนแล้วแม่งก็วิ่งมาซะแบบโอ้โห
วัยรุ่น
มันต้องไปอีกทาง
มันเปลืองไฟมันเปลืองไฟแช็กนะเนี่ย
เออแม่งโคตรเปลืองเลย
แล้วเราหรือว่าต้องไปทางซ้ายวะ
มันชะโงกหน้าออกมา
แล้วทำไงอ่ะ
ฉันสงสารเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูอะไรมึงต่อยกูไปไอ้เหี้ย
กูจะ
<laughs> ที่จะต่อยบีอะโคตรโหดเลยยันกี้
เฮ้ย
แดกกูไปแล้วไปแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยตามมาดิเฮ้ย
ตามไปไม่ได้มันบล็อกทางแล้ว
ได้มันบล็อกทาง
มันบล็อกทางแล้วอ่ะ
เอา แล้วทีนี้ผีมันจะหายไหมแล้วเพราะกูอยู่ในนี้แล้วว่ะโอ้ย
หายไปนะ เฮ้ยหายไปแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งเลี้ยวซ้ายมาเร็วๆกูรออยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยกูกูวิ่งกูวิ่งได้วีเดียวแล้วกูมันมันก็เดินให้เองอ่ะเฮียโทรศัพท์
เออ
กดค้างดิกดค้างกดค้าง
ค้างกดค้างนั่นแหละกูว่ากดค้าง
ตันไอ้เหี้ยตันตันตัน
ตันอีก
โอ้โหมีไอ้ที่ทางนี้แม่งทางหลอกนี่หว่าโคตรกวนตีนเลย
ทางที่ผีอยู่ด้วยว่ะตรงนั้นน่ะ
ซ้ายไม่ไปไม่ได้
เนี่ยทาง
เซอร์ไพรส์
เนี่ยคือทางที่ผีอยู่ตอนแรกอะ
เออใช่
รู้ว่ามันดักมาดักรอยทาง
มันวาร์ป
วิ่งไปไม่ได้
ตัด
เป็นเกมที่เล่นแล้วเก่งที่สุดในชีวิตเลยนะ
กูตัดกูเก่งตรงมันที่แบบว่าแบบ ผี
ตรงนี้เปล่า
มันจะอยู่ตรงไหนไงเออ
เฮ้ยตรงนี้แน่เลยกูเห็นพี่เขามากดไอ้นี่ตรงเนี้ย
นี่มันแคบมากเลยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอะไรไม่รู้กูลองกดดูนะ
เออกดกดกด
กดอะไร เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้โหโอ้โหแสบตาแสบตา
เอ้าเอาห้องแคบห้องแคบเลยห้องแคบเลยเอ้า
เว้อ
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยหลอนกูหลอนว่าเล่นยาเล่นยากูเล่นยาโอ้ไปต่างดาวไปต่างดาวเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยวช่องบินนะเฮ้ยเดี๋ยวช่องบิน เดี๋ยวไปต่างโลกแล้ว
เออไปต่างโลกแล้ว
ไปต่างโลก
นี่ไง โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
ฟัง ฟัง impossible เป็นไปไม่ได้
แล้วมันเป็นเงาเหมือนเงาเหมือนไม่ใช่พวกเราแล้วอะเงาเหมือนปีศาจเลยอะ
มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนฉันต้องการ
ไม่มันคือแขนของพวกเราเองเว้ย
สิ่งที่ถูกต้องสามอย่าง ปิด
เฮ้ย
เถอะ
เฮ้ย
อ๋อมัน
หนึ่งสองสาม
มันเป็นทางนะเนี่ยให้แยกอ่ะสาม
ออกทิ ทางแยกอะ
ไม่ได้มันเดินไม่ได้เดี๋ยวมันจะหายมั้ง
อ้าวดำเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนกันน่ะกูยังเอาแล้วทำไมกูอยู่คนเดียว
เอาห่างกันเองเหรอ
พอดีตูด
เอาเอานานหวัดดี เอา
กูยังโหลดไม่เสร็จอ๋อ
อ๋อนี่อ๋อตกพูดตกใจหมดเลย
ตกใจหมดอะไรอะหาหาอะไร
ออฟอะไร
โอ้ยหาอะไรสิ่งที่แบบสามอย่างแน่เลย หาของสามอย่าง
อ๋อหาไอ้สิ่งที่กูกดเมื่อกี้ใช่ไหม
ต้องหา ต้องระวังผีด้วยประเด็นอะ
เหี้ยจริง
ต้องหาอีกที่หนึ่งทางไหนแคบๆก็เรียกกันด้วยแล้วกัน เพราะว่าไฟฉายจะหมดแล้วมันมืดมากเลยอ่ะ
โอ้ยไฟไฟฉายเหลือสี่สองแล้วอะ
ๆกูโคตรแหลกเลยเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยอะไร
เราต้องเฮ้ยไปไหนอ่ะตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูตกใจเสียงหลานเองอะ
เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ย
เนี่ยไปดิไปอ่ะฮะ
ตรงนี้ไม่มีว่ะเออหรือไปที่เรากดตอนแรกวะไอ้เหี้ย
เออวะนั่นดิ
แป๊บนึงขอเคลียร์กันหลังก่อน
ต้องไปคุยกับไอ้กระดานกระดานผีนั่นเพื่อที่เราจะได้คำตอบเราก็มาที่เขาวงกตประมาณนี้ว่างั้น
กระดาน
เราต้องมาอีกรอบหนึ่งเหรอ โอ้โหโอเค
โอ้โหโคตรไกล
มาอีกรอบจังวะ เมื่อเราโดนไอ้ผีหลอกแล้วก็ออกไปตรงนั้นกันเลยได้ป่าวะแบบวาร์ปไปทีเดียวเลย
เออว่ะนั่นดิ
เฮ้ยไฟฉายกูมันดูไม่ได้เลย
ไฟฉายมันคล้ายๆแบตอ่อนปุ๊บมันมันจะเริ่มมืดแล้วเปล่า
ทางนี้ปะ
ไฟแช็กก็มืดตึ๊ดตึ๊ดไปไหนอะหาทางออกไม่เจอ
นี้มาทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
ไฟฉายมันไม่เห็นเลย
มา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 
เฮ้ยเหมือนเหมือนเจออะไรไม่รู้อะตรงเนี้ยเหมือนเป็นตัวอักษรอะไอ้ข้างหน้าเนี่ย
นี่มันคือทางออกเรา
เอาตันตันตัน
และ ไหนไปไหนเนี่ยเดินทางออกไปเนี่ย
มาละ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตาม เจอทางออกออก
อืม
อ๋ออ๋อคนละทางกัน
เอ้า แล้วผีก็ไม่มาเลยนะประเด็น
ดีแล้วมึงอยากอยากให้มันมาหรือไงอ่ะ
แบตโอ้โหไฟฉายเหลือสิบเปอร์เซ็นต์คือมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
ไฟแช็กครับไปครับลุยครับไฟแช็กต้องเดินแล้วครับเรา
ไปแค่
โอ้โห
ต้องเดินด้วยกันแล้วแหละไม่งั้นเรามันจะมืดมากไปแซมเราเราโดนด้วยกันนี่แหละอะกูเดินกูเดินใกล้กับมึงมากตอนนี้ถ้าเราเดินก็เดินด้วยกันอะ
ไฟแช็ก
กูเก่งหน้ารอแล้ว
ถ้าเจอก็เจอด้วยกันนะตอนเนี้ย
เฮ้ย เว้ยมันต้อง
เฮ้ยอะไร
What is that นั่นอะไรอ่ะ
อะไรผ่านหน้า
มันมองไม่เห็นเนี่ยประเด็นมันมองไม่เห็น
มาก็กลัวไอ้เหี้ย ข้างหลังก็กลัวมาข้างหน้าก็กลัวมาเย้ย
สาร
มาออกมาแล้วไปแล้วคือไปเอาไฟ
มา ติดบั๊กไปด้วย
คือไปเอาถ่าน ไปเอาถ่านด้วยไปเอาถ่านด้วย
ห้อง
เราต้องไปที่กระดานโอจา
โอ้ยกูละเสียว
เออ
มานี่
แล้ว
เสียว
มานี่ไปไหนกระดานโอจาอยู่นี่
กระดาน
เออ
โซชาโซชา
ทำไมบ้านเขาใหญ่แกจังวะไม่เข้าใจ อ้าว เดี๋ยวนี้เขาเก็บทานก่อนเขาเก็บทานก่อน
มากดแล้วนะ อ่ะกดแล้ว เก็บแล้วกูเก็บแล้วเนี่ยเก็บกระดานโอจาแล้ว
ยังไม่เก็บเลย เออเก็บแล้ว ยังไม่เต็มอ่ะขอเต็มขอให้เต็มก่อน นี่คืออะไรวะ
เสียงอะไรมันซ่าๆวะ
เสียงทีวี
มา
เอ้ากูเก็บกระดานโอจาแล้วไปไหนต่ออะ
อ๋อเออ
ไปไปใต้ดินเปล่าเหมือนเดิม
อืม และเมื่อไหร่ไอ้เกมดีมันจะจบ
ไม่มันมันกดออกมาได้ปะ มันกดออกมาได้ไหมกดออกมาเล่นได้ไหม
เออนั่นดิเอามาถามผีอ่ะแบบ where are you
เออเอาลองกดลองกดได้ไหมกดได้ปะ
เก็บโอจาบอร์ดไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้
เราต้องไปใต้ดินเปล่าไปที่เดิมอ่ะเพราะเมื่อกี้ตอนเราเข้าไปมันจะเจอเงาสีแดงใช่ปะเราไปถามวิญญาณตรงนั้นดิต้องเป็นวิญญาณแน่เลย
ใช้ปากคุยไม่ได้เหรอ
อ่ะเรียกว่าถ่าไทยหรือเปล่า
บอร์ดดูรถ ไป
โหคลิปนี้ตัดยาวแน่ตูคลิปนี้บอกเลยกูตัดยาวแน่
ไปเช็คหมด